เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวน้ำยาตัวแห้งไวนะครับ ฟ้าแลบนะครับเนี่ย Blue Flash ฟ้าแลบ จะมี2อย่างนะครับ อันนี้เป็นฟ้าใส อันนี้ จะเป็น แห้งช้านะครับ เหมาะสำหรับ งานที่ไม่รีบนะครับ มันจะใส เนียนกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นฟ้าแลบ จะแห้งเร็วนะครับ เหมาะกับงานหน้าร้านนะครับ ที่ต้องการแต่งห่วงไวๆสองตัวนี้ไร้คราบนะครับ น้ำยาของพี่อั๋นอคีลิกนะครับ ลองไปหามาใช้ดูครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว แห้งไวนะครับ ตัวฟ้าแลบ เดี๋ยวเก็บฟ้าใสก่อน โอเคนะครับ มาดู เดี๋ยวจับนาทีไว้เลยนะครับ มาดูว่า มันกี่นาที เดี๋ยวผมขอวางกล้องแป๊บนะครับ นี่จะไม่หยุดนะครับ จะไม่สต็อปนะครับ จะ ถ่ายยาวเลยจะได้ดูว่า มันกี่นาทีถึงจะแต่งห่วงได้ เดินฝาหน้าเลยนะครับ น้ำยาเราต้องเดินให้บางๆนะครับ ยิ่งเดินบางมันก็จะยิ่งแห้งไวนะครับ ถ้าเป็นฟ้าใสยิ่งเราเดินบางก็จะยิ่งแห้งไวไปอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะดูด ให้ดูเลยนะครับ นี่ ฟ้าแลบ ดูนะครับ ตอนนี้2นาที15วิ โอเค นี่ครับฝาหน้าครับ ฝาหน้าอยู่ที่ เราจะเริ่มที่2นาที48วินะครับ จะดูว่ามัน กี่นาทีถึงจะแต่งได้ เริ่มจาก ทิ้งไว้สักนาทีนะครับ แล้วก็เดินฝาหลังต่อ มีดเดินน้ำยาที่ผมใช้จะเป็นแบบ 0.2 มิลนะครับ จะเป็นแบบบางมาก ยิ่งมีดบางน้ำยาเราก็จะยิ่งบางนะครับ ยิ่งมีดเดินน้ำยาแล้วหนา มันก็จะหนา น้ำยามันก็จะหนาตาม เพราะว่า มันจะคั่นอยู่ระหว่างฝากับแกนนะครับ พยายามหามีดใบมีดบางๆนะครับ มีขายนะครับไอ ใบมีดสแตนเลส โอเคนะครับ1 นาทีแล้วเดินฝาหลังเลย นะครับอยู่ที่ เราเดินฝาหลังอยู่ที่4 นาที 47 วินะครับ จะทิ้งไว้สักประมาณ5 นาทีนะครับ มาดูกันว่าจะแต่งได้ไหม5 นาที ข้อเสียของมันก็คือมันจะงัดซ่อมยากหน่อยนะครับ ตรงไหนที่ เพราะว่าน้ำยามันแห้งไวมาก นี่ครับ ผ่านมา1 นาทีแล้วนะครับ ก็ขวดใหญ่นี่130 140เนี่ยแหละครับ ไปหามาลองใช้กันได้นะครับ ฟ้าใสกับฟ้าแลบ ถ้าฟ้าใสจะเหมาะกับงาน ที่เราทิ้งไว้นานๆได้นะครับทำไมเราไม่รีบเราจะฟ้าใสมันจะเดินง่าย มันจะลื่นนะครับ แต่มันจะแห้งช้ากว่า ฟ้าแลบ ฟ้าแลบมันจะแห้งไวนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายไปยาวๆเลยครับ จะได้ รู้นะครับ อันนี้ไม่เกิน10นาทีนะครับ แต่งได้ แต่นี่เดี๋ยวผมจะลองแต่งตอน5นาทีนะครับ ถ้า10นาทีนี่แห้งชัวร์เลยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นงานหน้าร้านเราก็วางไว้แล้วก็เราก็ทำองค์อื่นได้ครับ แต่อันนี้ผมถ่ายให้ดูนะครับ จะได้รู้ว่า เวลานี้จริงนะครับ เราทิ้งไว้เราไปทำองค์อื่น พอเดินยาวองค์อื่นเสร็จเราก็มาแต่งองค์นี้มันก็จะได้เลยนะครับ เราจะไล่ไปอย่างนี้มันก็จะพอดี เราเดินน้ำยาฝาหลังตอน4นาที47นะครับ ตอนนี้7นาที ก็เป็น4 5 6 7 3นาทีแล้วนะครับ4นาทีนะครับ เดี๋ยวรออีกนาทีนึง เดี๋ยวจะมาดูว่าจะแต่งได้ไหม 4 5 6 7 8 9เนี่ยเราก็เดินน้ำยาองค์อื่นไปได้นะครับระหว่างรอ เป็นตัวไร้คราบนะครับตัวนี้เดินมันก็จะเนียน ใสเหมือนกันนะครับ เนี่ย5 นาทีแล้วนะครับ ขีดขอบข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะรูใส่วงเวียนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเลื่อยออกมานะครับ เดี๋ยวจะไปยาวนะครับไม่สต็อปนะครับจะได้รู้ว่า ทิ้งไว้กี่นาทีจริงๆ นี่ครับตอนนี้ก็ประมาณ 8 นาทีนะครับ 8-9 นาทีนะครับก็พอดีนะครับ กว่าจะแต่งเสร็จอะไรเสร็จก็เกือบนาที เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ8 นาทีว่าจะแต่งได้ไหม นี่ครับแต่ใบไม่ยุ่ยแล้วนะครับ8 นาที เนี่ยครับตะไบไม่ยุ่ยแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองแต่งกันนะครับ ให้ตะไบให้กลมแป๊บนึง นี่ครับเพราะว่าเราไม่สต็อปนะครับเราถ่ายยาวเลยนะครับ นี่นะครับแต่งห่วงได้สบายเลยนะครับ8 นาทีนะครับ นี่นะครับ8 นาทีแล้วแต่งห่วงได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจับกล้องให้ดู ถนัดนะครับ ไม่ยอมโฟกัส นี่นะครับ แต่งเข้ามาเลยฝานะครับ นี่แต่งเข้ามาเลยฝาได้นะครับ ฟ้าใสฟ้าแลบนะครับ ไม่ถึง10 นาทีเราสามารถแต่งห่วงได้นะครับเหมาะกับงานหน้าร้านนะครับ นี่ที่ผมแต่งนี่8 นาทีก็กว่านะครับ โอเคนะครับลองไปหามาใช้กันได้นะครับ นี่ฟ้าแลบ